สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Politic World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมแล้วก็มีเรื่องราวการเมืองภายในของรัสเซียเนี่ยมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับผมซึ่งบอกไว้เลยว่าตรงนี้เองเนี่ยนะครับผมมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องราวที่ซีเรียสมากๆเลยนะครับกับการผ่านกฎหมายใหม่ของรัสเซียนะครับผมที่จะเป็นกฎหมายที่เอามาใช้ในเขตพิเศษที่รัสเซียเนี่ยได้ยึดมาจากยูเครนนะครับผมนั่นก็คือในซาโปริเซียในโดเนสลูฮันแล้วก็เคอร์ซอนนะครับผมกฎหมายใหม่นี้นะครับได้ถูกผ่านโดยสภาดูมาและเป็นเรื่องที่นานาชาติและรวมไปถึงยูเครนเองเนี่ยให้ความกังวลสุดๆไปเลยเพราะกฎหมายนี้นะครับผมคือกฎหมายที่จะนิรโทษกรรมเหล่าอาชญากรรมต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่เหล่านั้นซึ่งก็คือพื้นที่ที่เกิดสงครามอยู่ถูกไหมครับนั่นเท่ากับว่าโดยปกติแล้วการรบเนี่ยอะถึงแม้ว่าในความเป็นจริงเนี่ยในแบบภาคปฏิบัติอ่ะมันจะไม่ได้มีกฎไม่ได้มีอะไรเอาไว้ค้ำจุนสักเท่าไหร่หรอกนะครับเรื่องเลวร้ายเนี่ยก็เกิดขึ้นได้อยู่บ่อยครั้งแล้วก็เกิดขึ้นอย่างสม่ำเสมอถูกไหมแต่โดยแบบภาคแบบนิตินัยแล้วว่ามันก็ยังมีกฎหมายในการที่จะเอาผิดเรื่องอาชญากรรมสงครามอะไรต่างๆมากมายอยู่หลายข้อเลยแต่ทีนี้เองเนี่ยโอเคทางพฤตินัยอะเรื่องหนึ่งแต่ทางนิตินัยเนี่ยรัสเซียได้มีการออกกฎหมายมาว่าจะนิรโทษกรรมการก่ออาชญากรรมต่างๆถ้าการกระทำเหล่านั้นทำไปเพื่อประโยชน์ของรัสเซียในพื้นที่เหล่านี้นั่นแปลว่าเป็นการเปิดทางให้กับเหล่าทหารเนี่ยทำเรื่องแย่ๆได้ไม่ว่าจะเป็นขโมยของหรือว่าไม่ว่าจะเป็นแบบการจัดการผู้คนการวิสามัญฆาตกรรมหรืออาจจะรวมไปถึงการล่วงละเมิดทางเพศอะไรต่างๆนานาเนี่ยเต็มไปหมดมากมายที่สามารถทำได้แล้วก็สุดท้ายอ่ะไม่ว่าจะทำเลวทำแย่ขนาดไหนกฎหมายรัสเซียก็โอเคนิรโทษกรรมให้เพราะว่าทำไปเพื่อปกป้องดินแดนรัสเซียทำไปเพื่อประโยชน์ของรัสเซียทำไปเพื่อนู่นทำไปเพื่อนี่ทำไปเพื่อนั่นนั่นทำให้กลายเป็นว่าดินแดนเหล่านั้นเนี่ยเหมือนเป็นดินแดนไร้กฎหมายของทหารรัสเซียเลยถูกไหมจะทำอะไรก็ได้เพราะสุดท้ายกฎหมายก็อยู่ข้างเขาอยู่ดีก็ถือได้ว่าเป็นอะไรที่น่ากลัวมากๆเลยนะครับผมสำหรับการผ่านกฎหมายในครั้งนี้แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองอ่ะมันก็คงไม่ใช่ใช้กันแบบว่าพร่ำเพรื่อสุดๆขนาดนั้นแบบว่าโอเคเราจะไปข่มขืนคนนู้นคนนี้แล้วก็รอดได้หมดถูกไหมมันก็คงมีการตกแต่งอะไรให้มันดูแบบสวยงามกว่านั้นเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยชาวโลกนี่รับไม่ได้อย่างแน่นอนนะครับมันอาจจะดูแบบร้ายแรงเกินไปแต่เอาเป็นว่าตรงนี้เองอ่ะถ้าพูดกันง่ายๆก็คือเปิดช่องทางให้มากขึ้นให้เหล่าทหารเนี่ยมีอิสระในการที่จะก่อเหตุอะไรต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับผมแต่มันก็ไม่ได้ทำกันแบบโจงครึ่มขนาดนั้นนะครับมันก็คงจะมีการแบบทำแล้วก็ไม่ได้อัดคลิปเอาไว้หรือพยายามลบหลักฐานให้ได้มากที่สุดแหละแต่ผมคิดว่าการออกกฎหมายอันนี้ก็เผื่อเอาไว้นะครับผมเผื่อเกิดเหตุเผื่อเกิดมีคนถ่ายเผื่ออะไรขึ้นมาเนี่ยก็ จะทำให้สามารถเอามาชนกับกฎหมายตรงนี้ได้แทนที่จะต้องโดนคดีเนี่ยก็อาจนิรโทษกรรมไปนิรโทษกรรมไปเป็นการช่วยพวกตัวเองนะครับเพราะเอาเข้าจริงแล้วเนี่ยตลอดสงครามที่เกิดขึ้นเนี่ยสงครามรัสเซียยูเครนที่เกิดขึ้นตั้งแต่เดือนกุมภาก็มีอาชญากรรมสงครามเนี่ยเกิดขึ้นมากมายไม่ว่าจะเป็นการฆ่าชาวบ้านโดยที่แบบไม่มีเหตุผลอะไรเลยหรือว่าจะเป็นการจับไปทรมานการข่มขืนอะไรต่างๆนานาเนี่ยเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็พูดกันตรงๆว่ามีเกิดขึ้นทั้งสองฝ่ายด้วยนะครับอย่างการฆ่ากันแบบไร้เหตุผลเนี่ยมีทั้งสองฝ่ายเลยนะครับผมทหารที่ยอมแพ้แล้วเนี่ยถูกยิงตายก็มีเยอะแยะเลยเพราะฉะนั้นเองเนี่ยสงครามมันเป็นเรื่องที่โหดร้ายมากๆนะครับผมแล้วก็พวกเรื่องของกฎหมายอาชญากรรมสงครามเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับผมเขาจะมาเริ่มเอาผิดกันมาเริ่มจับกันเนี่ยก็คือหลังจากสงครามจบด้วยซ้ำไปนะครับมันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยเกิดสงครามอยู่แล้วจะมานั่งไล่ดำเนินคดีมันไม่มีใครเขาทำกันหรอกถูกป่ะเพราะว่าใครจะยอมส่งกำลังของตัวเองมาดำเนินคดีของทหารอีกฝ่ายที่กำลังถือปืนพร้อมรบอยู่มันคงไม่เกิดขึ้นหรอกนะครับผมเพราะฉะนั้นเองก็ถือได้ว่าถ้าใครอยู่ในยูเครนเนี่ยก็คงต้องปกป้องตัวเองนะครับแล้วก็ดูแลครอบครัวให้อยู่รอดปลอดภัยด้วยนะครับก็ฝากกำลังใจไปถึงเหล่าผู้เคราะห์ร้ายแล้วก็ชาวบ้านที่ไม่ได้แบบรู้อีโหนอีเหน่หรือว่าแบบโดนลูกหลงโดยที่พวกเขาไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องเลยก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับผมและนี่ก็เป็นการอัปเดตการผ่านกฎหมายล่าสุดของรัสเซียที่ถือได้ว่าเป็นเรื่องที่ร้ายแรงแล้วก็ค่อนข้างจะอันตรายมากๆเลยทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยนะครับยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Politic World นะครับ